ของแปลงที่ดินนะคะ ถนนตรงนี้ก็คือจะอีกหนึ่งกมจะถึงถนนเลี่ยงเมืองบายพาสเส้นสองเก้าศูนย์ นครราชสีมาขอนแก่นนะคะค่ะ เดี๋ยวพัดให้ดูด้านในแปลงที่ดินนะคะ ก็คือเป็นเนื้อที่สองงานนะคะสองร้อยตารางวาพร้อมบ้านโมเดิร์นนะคะ บ้านสร้างใหม่นะคะแต่ยังไม่ได้ฉาบค่ะ อากาศดีนะคะแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ เรามีมิเตอร์น้ำแล้วนะคะตรงป้ายแดงๆจะเป็นมิเตอร์น้ำเนาะ แล้วก็มีหม้อไฟแล้วค่ะ อ่าหม้อหม้อไฟนะคะ ก็คือ เรียบร้อยนะคะอยู่ในชุมชนค่ะอยู่ในหมู่บ้านค่ะ มีบ้านเลขที่แล้วนะคะ บ้านเลขที่สองห้าเก้านะคะ อยู่บ้านถนนถั่วตำบลใหม่อำเภอโนนสูงค่ะขายยกแปลงหกแสนนะคะ ราคานี้เจ้าของที่ขายเท่าทุนนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้มาดูแลมีบ้านหลายหลังค่ะ นี่คือด้านในบริเวณแปลงที่ดินนะคะ มีด้านหน้าสำหรับ ต่อศาสตร์ออกมา ทำร้านค้าขายของได้นะคะแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ เดี๋ยวพัดพาดูด้านในเนาะ อ่า หน้ากล้องก็คือด้านทิศใต้นะคะเรากำลังเดินดูแปลงที่ดินก็คือล้อมรั้วลวดหนามไว้เต็มพื้นที่แล้วค่ะ อยู่ภายใต้รั้วลวดหนามนะคะคือแปลงที่ดินทั้งหมดสองงานนะคะ นี่คือด้านหลังค่ะ สุดเขตแปลงที่ดินก็คือรั้วนะคะรั้วลวดหนามนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากด้านหลังนะคะ ถมแล้วแต่ยังไม่เต็มนะคะสามารถเติมดินเพิ่มได้นิดหน่อยนะคะ สำหรับลูกค้า ที่ชื่นชอบ บ้านพร้อมที่ดินที่อากาศดีนะคะ ห่างถนนสองเก้าศูนย์เลี่ยงเมืองขอนแก่นนะคะเพียงหนึ่งกมค่ะ ด้านหน้าแปลง ก็จะเป็นถนนหินคุกนะคะแต่อีกไม่นานจะเป็นคอนกรีตค่ะเพราะว่า ทางผู้นำมาบอกแล้วว่าจะทำคอนกรีตเชื่อมกับถนนเส้นเลี่ยงเมืองสองเก้าศูนย์ จุดโคราชไปขอนแก่นนะคะ นี่คือด้านหลังแปลงนะคะสุดรั้วลวดหนามทั้งหมดทั้งมวลนะคะตามภาพเลย อ่าแล้วก็จะมีย้อนสอนย้อนแสงเนาะ มีกอไผ่นะคะไผ่ ไผ่หวานไผ่เลี้ยงค่ะ ค่ะเดิมๆเลย อากาศดีนะคะนี่คือด้านทิศใต้ของแปลงนะคะมีพื้นที่ด้านหลังเยอะมาก อยู่ในชุมชนนะคะมีเพื่อนบ้าน นี่คือด้านหลังของบ้านนะคะ ด้านหลังของบ้านค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่ที่ยังไม่ได้ฉาบนะคะ ก็คือมีห้องน้ำข้างนอกค่ะ ต่อประปาเรียบร้อยนะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่ะ ในตัวบ้าน ก็จะเป็นบ้านโล่งนะคะ เสาทั้งหมดก็คือเสาเก้าต้นนะคะ ในตัวบ้านก็จะเป็นบ้านโล่งๆนะคะ ค่ะ บ้านใหม่เลยค่ะ มีด้านหลังตรงนี้เราสามารถ ต่อออกมาทำครัวได้นะคะ ทำห้องครัวเพิ่มเติมได้ ก็คือด้านข้างก็คือรถยนต์สามารถวิ่งเข้าไปด้านหลังแปลงที่ดินได้เลยค่ะ เดี๋ยวพัดพาเดินไปด้านหน้านะคะ คือด้านหน้า ก็คือเป็นสวนไร่มันนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ นี่คือทิศเหนือหน้ากล้องนะคะ อ่า มีไฟฟ้า มีประปา มีเลขที่บ้าน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ อยู่เทศบาลนะคะ ขึ้นเทศบาลตำบลใหม่อำเภอโนนสูงค่ะ จุดที่ตั้งคือบ้านถนนถั่วนะคะ อาจจะให้ดูด้านข้าง เรามีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลย อากาศดีมากค่ะ เลยเทยไร่มันเนี่ยก็คือจะเป็นหมู่บ้านอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ อ่า นี่คือด้านหน้านะคะ อ่า ด้านหน้าก็กว้างขวางนะคะ มีหลักหมุดชัดเจน แนวเขตที่ชัดเจนนะคะ สอบเขตแล้ว อ่า ด้านนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ จุดตรงนี้จะเป็นคอนกรีตไปเชื่อมกับถนนเลี่ยงเมืองนะคะ แค่หนึ่งกมเองค่ะ เข้าโคราชก็ใกล้นะคะ สะดวกสบายค่ะ ฮวงจุ้ยดีค่ะ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ สนใจนะคะ โทรหาพัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด นะคะ หรือ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า ห้า หก เก้า เก้า แปด นะคะ หกแสน บาท ที่ดินพร้อมบ้าน สองร้อย ตารางวานะคะ ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จุดที่ตั้งบ้านถนนถั่วนะคะ เพียง หกแสน เองค่ะ ด้านหลังก็ถมแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่พอใจ ซื้อเสร็จก็ถมเพิ่มได้นะคะ นี่คือตัวบ้านข้างในก็จะโล่งบ้านหลังใหญ่มากนะคะ เสาเก้าต้นก็จริง แต่ว่าเป็นห้องกว้างค่ะ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ อันนี้ด้านทิศตะวันตกค่ะ บริเวณกว้างขวางนะคะ อากาศดี พัดให้ดูด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ อากาศดีมาก รถวิ่งออกวิ่งเข้าด้านหลังปลูกบ้านได้อีกเป็นหลังสองหลังนะคะ กว้างมากค่ะ คลิปนี้พัดขอจบไว้แค่นี้นะคะ สนใจโทรหาพัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด หกแสนบาทพร้อมโอนนะคะ ถือเงิน หกแสนบาทเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สาธารณูปโภคครบครันค่ะ เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จอค่ะ ไม่ติดภาระใดๆ ถือไปโอนได้เลยค่ะ ที่สำนักงานที่ดิน อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ